อ่าวันนี้เราก็ผ่าน Major Spoiler ของ SpiderMan ออกมากันแล้วนะครับว่ามันมีการ์ดอะไรที่น่าสนใจบ้าง คลิปนี้เราจะมาเจาะเฉาะชำแหละทุกการ์ดของ SpiderMan ที่ออกมาแล้ว มันน่าจะมีความใช้ได้หรือว่าความไม่เจ็บอะไรพวกนี้นะครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ The Spectacular SpiderMan อ่า นี่น่าจะเป็น SpiderMan ร่างที่ผมว่าร่างนี้เก่งที่สุดนะ ไล่ สอง ได้ สาม สอง แฟลตแล้วก็จ่ายหนึ่ง Flying จ่ายหนึ่ง Sacrifice SpiderMan creature เราจะ Hexproof แล้วก็ Indestructible นะครับ ก็คือ SpiderMan ก็จะสละชีพเพื่อปกป้องทุกคนนะครับ ร่างนี้มีความพิเศษยังไงอ่ามีความพิเศษก็คือ เราสามารถพบเจอร่างนี้ได้ถึง แปด แบบด้วยกัน ก็จะเป็นทุกชุดนะครับที่ SpiderMan เคยใส่ออกศึก มีชุด Fantastic Four ด้วยนะ Fantastic Four หัวถุงกระดาษนะครับ ก็คือเคยไปอยู่ร่วมกับ Fantastic Four ระยะหนึ่ง การ์ดที่น่าสนใจใบต่อไป Anti Venom อ่า นี่ก็เป็นการ์ดขุดที่เรียกได้ว่าเก่งมากเลยนะครับ เสียอย่างเดียวคือมันไม่ใช่Karmic Guide อ่ะ ก็คือมันต้อง cast อย่างเดียว แต่ว่ามีของแถมก็คือถ้า damage ทำมันเท่าไหร่ก็จะ prevent แล้วก็ put บวกหนึ่งบวกหนึ่งลงไปเท่านั้นนะครับ นี่มาพร้อมกับพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งนะครับ ก็คือ combo ก็ได้เลย มันบอกว่าเมื่อ Combat Damage dealt ใส่เราเท่าไหร่ มันก็จะ dealt ใส่ Enchant Creature เท่านั้น ก็คือไป combo กับ Anti Venom เราก็จะได้โดนตีฟรีนะครับ อันนี้เหมือน Pariah เลยนะ แต่ว่ามี ability พิเศษติดมากมากกว่า Pariah นิดนึง แต่ว่าไปคือ Pariah หลังๆไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้วอะเพราะว่ามันเรียกได้ว่าแก้ทางง่ายเกิน ก็เปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ละกัน มี buff มาจาก Pariah นิดหน่อยนะครับ บวกสองบวกสองด้วย สิ่งที่น่าสนใจของต่อไปก็คือ The Sinister Six นะครับ Sinister Six เนี่ยก็เป็นมหาวายร้ายประจำซีรีส์ของ SpiderMan นะครับ ที่มารวมตัวกัน หก ตัวใช่ไหมในคลิปนี้เราจะไม่พูดหมดหรอกเพราะว่าแม่งเยอะเกิน เอาตัวน่าสนใจมาพูดกันดีกว่า ไอ้ Sinister Six นี่ผมเดาว่าแม่งมันรู้สึกว่ามันโกงยังไงก็ไม่รู้อะเพราะว่า SpiderMan หนึ่งคนน่ะแล้วแล้วรวมไอ้ตัวร้ายมา หก ตัวเนี่ย คือตัวหนึ่งมันก็ลากเลือดอยู่แล้วนะ มึงจะลุมมา หก ตัวเลยเหรอ ในหนังไอ้ SpiderMan No Way Home อ่ะเราก็จะเห็นว่ามี SpiderMan มาร่วมกันสู้ถึง สาม คนนะครับ สู้กับ Sinister Six แต่ว่าภาคธรรมดานี่มันจะเอาอะไรไปสู้ว่าหกรุมหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาดูตัวการ์ดกันดีกว่า นี่ Electro Assaulting Battery ไล่สามได้สองสามบินได้ แล้วก็จะไม่เสีย mana แดงตอน step และ phase แอนนะครับ อันเนี้ยทำมา combo กับ Firebending เลย ก็คืออวตารชุดหน้า Firebending อ่ะจะมีโจมตีแล้วจะได้ add แดงใช่ไหมอันนี้ก็จะทำให้แดงอ่ะไม่หายไปจนถึงเอ่อ step หน้าก็คือเราสามารถเอา mana แดงไปใช้ทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นได้โอ้นี่มัน combo ข้ามชุดกันเลยนะเนี่ย ต่อไป Sandman อ่า Sandman นี้ก็จะ power เท่ากับ land ของเรานะครับ แล้วก็เอาตัวเล็กมาบล็อกก็ไม่ได้ด้วย ที่สำคัญคือไล่ห้าเอา Sandman ขึ้นมาจากสุสานได้ นี่ก็น่าจะเป็นตัวที่พลิกเกมของสีเขียวเลยนะ ก็คือเอ่อไม่ตายจริงอ่ะ ไม่ได้บอกด้วยนะว่าจะเอาขึ้นมาแบบ sorcery ได้ด้วยหรือเปล่า ก็คือมาได้ตลอดเวลา อันนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ ก็คือ creature ไม่มีขาดมือแน่นอน Eddie Brock นะครับ Eddie Brock นี่ลงมาแล้วก็เอา creature mana value หนึ่งจาก graveyard ลงสู่ battlefield อ่าถ้าใครบอกว่าไม่เก่งก็ขอให้ไปดูไอ้คนขี่สิงโตในชุด Modern Horizon นะแต่นั้น search มาจากบนกองใช่ไหมในนี้ search มาจาก graveyard แทน ความเก่งอาจจะลดหลั่นลงไปนิดน้อย แต่ว่าผมว่ามันก็เก่งอยู่ดีอ่ะเพราะว่า value หนึ่งนี่ไอ้ Modern กับ Pioneer นี่โคตรจะเยอะ หลังจากเอ็ดดี้แปลงเป็น Venom แล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มันเหมือนกับไอ้ Gitrog ในชุด Thunder Junction น่ะก็คือตีแล้วกินเพื่อน Gitrog อ่ะเราจะได้อ่า gain life วะแล้วก็ put put land ใช่ไหม gain life หรือจั่ววะเออช่างมันเถอะ แต่ตัวเนี้ยเราจะได้เอ่อจั่วไอ้การ์ดแล้วก็ put permanent เท่าตัวที่เรากินเข้าไปใช้กับอะไรกับ warp เป็นคุณ นี่ไอ้ Golem warp อะไล่สามอะแล้วก็เอา Venom มากินเรียบร้อยครับ put พลัง เก้าสิบเก้า เอา Golem มาตีจังๆอีกตัวหนึ่งเลยดีไหม Mysterio นะครับ Master of Illusion นะ ก็จะลงมาแล้วจะสร้าง สามสามโทเค็นเท่ากับจำนวน villain ของเราก็คือตัวนี้มันจะทำให้เราสร้าง deck villain ได้อ่าเป็น creature type ใหม่นะ ก็จะมีฮีโร่กับ villain ใช่ไหมไอ้สอง type เนี่ยมันจะเริ่มเริ่มใช้ type อย่างเป็นทางการก็คือในชุด SpiderMan นี่แหละเป็นชุดแรก แล้วมันก็จะมีบางตัวที่ support ฮีโร่หรือบางตัว support Spider อ่าเป็นต้น Ultimate Green Goblin นะครับ ไล่สามได้ห้าสี่พลังเกินค่าไล่ ข้อเสียก็คือ upkeep เราต้อง discard ถ้าเรา discard แล้วเราจะได้ Treasure Token อ่าก็คือถ้าไม่มี discard ก็ไม่ตายนะครับ ก็ยังอยู่นะ แล้วก็ Mayhem Mayhem สาม Mayhem เนี่ยมันคล้ายๆกับ Madness ครับ ก็คือเราสามารถ cast การ์ดใบนั้นได้ที่มันมีค่า Mayhem อะ cast จากสุสานได้ถ้าเรา discard มันใน turn นี้ คือ Madness อะต้อง cast ตอน Madness เลย แต่มันจะมีแฟลชใช่ไหมแต่เนี้ย discard ใบอื่นก่อน ก็คือใบเนี้ยเป็นฐานส่ง Mayhem เป็นใบอื่นนะครับ Mayhem ที่น่าสนใจมีอะไรบ้างก็นี่เลย ไอเครื่องร่อน Green Goblin นะครับ ถ้า Enter จาก graveyard ก็จะใส่เข้าไปใน creature ของเราได้เลย แล้ว creature ของเราก็จะบวกสองบวกศูนย์ Flying Haste โอ้โห ตีเข้าแน่นอน มาแบบกระชับฉับไว หรือว่า Oscorp Industry นะครับ ไอ Oscorp Industry นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าลงมาจาก graveyard อะเสียสอง life Mayhem ได้ก็คือเป็นใบที่ discard เอาฟรีอะก็คือ discard แล้วลง land ได้ต่อแบบต่อเนื่องต่อเนื่อง Behold the Sinister Six นะครับ ผมว่าใบนี้มันทำเอาฮาหรือเปล่าวะ เอ่อ Return หก Target Creature ที่ชื่อไม่ซ้ำกันจาก graveyard สู่ Battlefield นะครับ คือถ้าเปลี่ยนค่าไล่เพิ่มอีกสักหนึ่งเป็นค่าไล่แปดนี่ มันจะเป็น Light from the Dark Realm แล้วอะก็คือขุดทั้งสุสาน แต่นี่ก็ผมว่ายังไม่ค่อยดีนะ เป็น เป็น mythic เจ็บเจ็บเหมือนกันนะ ผมว่าที่ใช้ได้ที่เดียวก็คือ EDH อะส่วนที่เหลือนี่คือขุดไม่ค่อยคุ้มนะครับ การ์ดที่น่าสนใจใบต่อไป The Cosmic Spider-Man นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น Commander ห้า สีของ Deck Spider นะครับ Flying First Strike Trample Lifelink Haste อุ้ย นี่มันเหมือนกับอีโอโคมาเลยนะที่สำคัญคือเราสามารถขุดมันได้ด้วย เพราะว่าไอตัวที่มันค่าไล่โกงๆประมาณนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่ให้discard ลงแล้วขุดอะแต่ตัวนี้มันเว้นช่องว่างไว้ ไว้ให้เราขุดนะ ที่สำคัญคือตอน combat ของเราอะ spider ของเราตัวอื่นทุกตัวก็จะมีความสามารถเหมือนตัวนี้เลย Flying First Strike Trample Lifelink Haste นะครับ ผมเดาว่าคนน่าจะเอาไปใช้ในไอ้ Patrick's Bidding อะ ดิดดิดดิดขุดมาทีเดียว แห่ตีปุ้งจำกัดแค่ spider นะครับ แต่โอ้โห spider ชุดนี้แม่งโคตรเยอะเลย คือสไปเดอร์แมนทุกตัวเป็น spider ครับ ก็นั่นแหละ คงจะเยอะไม่เบา แต่เพื่อนๆเหมือนกับว่าจะอยากเอาไปเล่น EDH มากกว่า อันนี้ก็ลองต้องลองบิวดูว่าจะได้ deck อะไรนะ การ์ดที่น่าสนใจใบต่อไป Strength of Will นะครับ อ่าสไปเดอร์แมนเบ่งกล้าม แบกอะไรสักอย่างอยู่ จนจบ turn creature ตัวนี้ Indestructible แล้วก็จะโดน damage เท่าไหร่วางบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่านั้น จริงๆอ่ะผมว่า Indestructible ชุดนี้มันควรจะมากับพวก Hexproof อะเพราะว่าพวก removal มันกาดเกลื่อนมากอะเอ่อสีเขียวนี่เกลียด removal มากนะครับ ดังนั้น Hexproof เลยเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าอันนี้มันก็มาพร้อมกับการโตขึ้นนะนะ ก็มีข้อดีข้อเสียกันไป ถ้าเกิดกวาดสนามแบบยิง สิบสาม ทั้งสนามแล้วเจอใบนี้เข้าไป โอ้โห แม่งโตโคตรโคตรการ์ดที่น่าสนใจใบต่อไป Scarlet Spider นะครับเบนเลลี่เอ่อตัวนี้ผมไม่รู้จักแฮะ ไม่รู้มาจาก universe ไหนนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือตัวใหญ่มากๆ ในค่าไล่ธรรมดา สาม ได้ สี่ สาม Web Slinging ร่ายสองนะครับ Trample ด้วย มันบอกว่าถ้าเรา cast แล้วใช้ cost Web Slinging อ่ะ มันจะลงมาพร้อมกับบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ mana value ของตัวที่ return ขึ้น อันนี้ก็มาใช้กับ warp อีกแล้วครับ <laughs> warp นี้มีช่องว่างให้ใช้เยอะไปหมดเลย การ์ดใบต่อไป Gwenom the Remulet นะครับ Gwenom นี่ก็คือเกวนที่โดนเวนอมใช้เป็น host นะครับ อ่าเวนอมอ่ะมันช่วงหนึ่งมันมาใช้เกวนเป็น host อ่ะ ก็อันนี้เหมือนจะมีอยู่ในเกม SpiderMan ด้วยนะ Deathtouch Lifelink นะครับ ถ้าตีเข้าเมื่อไหร่เราสามารถปาดหน้าเค้กได้นะ เหมือนกับไอ้ Boros Citadel อ่ะ ก็คือ cast หัวกองได้โดยสามารถ pay life เท่ากับ mana value ได้ มาดูการ์ดล้างกันบ้าง Villainous Ward นะครับ อ่า ร่ายห้า lost life เท่ากับ number of creature ที่คุณ control แล้วก็ destroy all creature นะครับ โอ้โห นี่คือการ์ดปิดเกมของสีดำเลยนะเนี่ยแบบเพื่อนๆปูสนามมาเยอะๆเจ็ดแปดตัวเงี้ย ตายเลยนะคุณ ร่ายห้าเองอะ่ะ คือการ์ดทำลายล้างสนามปกติมันร่ายสี่ใช่ไหมอันนี้ร่ายห้ามันก็ธรรมดาครับ เพราะมันมีของแถมด้วย นี่คือทำลายแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยนะ แล้วก็แถมยิงหน้าแบบโห คือถ้ามีสิบตัวนี้ก็เผลอๆตายเลยก็ได้นะ โหดโหดโหดผมเดาว่าใบนี้น่าจะเป็นเอ่อใบที่ใช้ได้ใน ในส่วนใหญ่นะ เพราะว่าเงื่อนไขมันไม่มีอะไรมาก แล้วเทียมกันคือสีดำล้วนด้วย อ่า มาต่อกับการ์ดมีมนะครับ ใน SpiderMan เนี่ยมันก็ดีเด่นเรื่องมีมใช่ไหมว่าเออ มันมีแบบมีมอีกระเทยอ่ะ <laughs> นี่ SpiderMan Imposter Syndrome นะครับ ชี้ไปชี้มาอีกระเทย มึงสิอีกระเทย แล้วก็ Rent the Due นะครับ ค้างค่าเช่านะครับ ปีเตอร์นี่ก็ต้องมาพร้อมกับความจนนะครับ ของมาเวลนี่ก็โดนลบความทรงจำไปแล้วใช่ไหม ต่อไปนี้น้องปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็จะต้องไปใช้ชีวิตอย่างระเหตุระเหเร่ร่อนตามพี่ๆนะครับ เอ้ยแต่ Rent the Due นี่เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าสามารถจั่วได้แบบรัวๆเลย เออ แต่ว่าลง turn หนึ่งไม่ได้เนาะ ต่อไป เอ่อ เรียกได้ว่า Special Guest ของชุดนี้แล้วกัน รหัส เอ็ม เอ อาร์ นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ ไม้เบรกแท็บ Asnogenesis Savage Beating นะครับ แล้วก็มังกร Blight Dragon นะครับ Reanimate ก็มี Heroic Invasion ก็มานะครับ ผมถูกใจเป็นนี้สุดเลย Counter Spell <laughs> จับตบหน้า หน้าหัน หน้าหัน Special Guest นี้ก็น่าจะออกมาประมาณแบบ rate rate Special Guest ยุคใหม่ก็คือบล็อกละใบ แต่มีเจ็บด้วยนะ ก็คือไอ้ที่เจ็บๆอะผมไม่เอามาเพราะว่ามันดูแล้วเจ็บเหลือเกิน ไอ้พวกทำลาย enchantment แล้วเสีย life อะไรพวกนี้ life สองโอ้โหเจ็บมากคือมันเป็น common นะคุณ แต่ว่าสำหรับคนที่เก็บ SpiderMan ก็น่าจะโอเคอยู่นะ แต่ผมไม่โอเค <laughs> อย่าไปได้พวกนั้นแล้วกัน เอาละครับ นั่นก็คือการ์ดที่น่าสนใจของ SpiderMan ที่ออกมาณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ Major Spoiler มันแค่สองวันเองนะ แต่ว่าการ์ดน่าสนใจมีเพียบเลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำสรุปกันนะครับว่าชุดนี้มีอะไรที่รอดที่เจ็บบ้าง ที่สำคัญคือต้องมีการเปิดบล็อกอมาตแน่นอน เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเราจะร่วงหรือไม่ โอเคครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ